นี่ครับ ผักชื่อว่า watercress นะครับ หรือว่าภาษาไทยเขาเรียกว่าผักเป็ดญี่ปุ่น เขาเรียกประมาณนี้นะ ก็เราเอามาผัดน้ำมันหอยครับ ประมาณนั้นนะ อร่อย ลอง ลองไปหาซื้อมากินมาปลูกดูครับ อันนี้รอบที่สองแล้วนะ ดกดีเหมือนกันนะ โอเคครับ เดี๋ยวจะให้ดูหลังจากนี้ว่าหน้าตาตอนผัดเราจะเป็นยังไงนะได้เวลาเก็บเกี่ยวครับ เชิญเก็บเลยฮะ การตัดยอดนะครับ ก็ตัดตรงไหนนะอะลองดู อ๋อ ตัดแค่นี้นะ แล้วก็เดี๋ยวที่เหลือปล่อยให้มันขึ้นต่อ แล้วเราก็เก็บไปเรื่อยๆครับ นี่ฮะ เป็นสีเขียวนะครับ ผักเป็ดญี่ปุ่นเขียวเนาะ มันจะมีแดงกับเขียว
แดง แดง
อ๋อ อันนี้แดงใช่ไหม แดง โอเค เนี่ย แดงแดง อาจจะมองไม่ชัดหน่อยนะฮะ นี่ก็ เอาไปผัดกินน้ำมันหอย ใส่พริกหน่อย โอ้ อร่อยฮะ ก็เหมือนกับผักโขมแหละ แต่ว่าใบหนากว่านิดนึง ประมาณนั้นครับ ไม่เหม็นนะ ไม่เหม็น ลองหาซื้อดูได้ครับ นี่ เป็นไง โอเค ไว้เจอกันตอนเสร็จแล้ว ว้าวผัก watercress นี่ครับ เราตัดยอดมาละ ได้เยอะอยู่พอสมควรเลย นี่ฮะ เป็นกำเลยนะ ก็ได้ประมาณหนึ่งจานเลยฮะ ไปทำผัดน้ำมันหอยนะฮะ watercress ฮะ หรือผักเป็ดญี่ปุ่นครับ แดง นี่ก็คือต้นที่เราตัดไปเมื่อกี้ฮะ ตัดยอด ก็ตัดเล็มๆไปฮะ แล้วก็ยังคงทิ้งพวกนี้ไว้ให้เขาโตมาเรื่อยๆ เราจะได้ตัดอีกไปเรื่อยๆครับ นี่ก็ตัดมาหลายรอบแล้วนะ อันนี้ก็เล็มไปด้วยเหมือนกัน ผสมลงไปนิดหน่อยฮะ ก็นี่นะฮะ ผักเป็ด จริงๆก็ตัดได้เยอะอยู่นะเนี่ย แต่ว่ารอให้โตดีกว่า จะได้มีเยอะๆ อ่ะ นี่นะฮะ ก็เดี๋ยวเราจะไปทำผัดน้ำมันหอยไฟแดงฮะ โอเคครับ อ่า ลองไปหาซื้อดูได้ฮะ ต้นละ ยี่สิบถึงห้าสิบบาท แล้วก็เลี้ยงดูให้มันงอกงามนะครับนี่ครับ มาดูหน้าตาของผัก watercress ที่เราเก็บมาสักพักนะครับ ก็ผัดน้ำมันหอยใส่กุ้งนะครับ นี่ก็จะเขียวๆหน่อยฮะ ก็มันจะไม่ต้องผัดสุกเยอะนะครับ เพราะว่ามันจะมันจะเละ ก็ผัดพอประมาณฮะ นี่ครับ ดูครับ เขียว สดใสน่ากินครับ มีกุ้งด้วย เดี๋ยวลองชิมเลยแล้วกันครับ อืม กรอบดีฮะ รสชาติดีฮะ กินกับข้าวแล้วก็หรือไม่ก็ข้าวต้มนี่สุดยอดเลยฮะ ลองหาซื้อหาชิมดูนะครับผม Watercress ครับ ผักเป็ดญี่ปุ่น